โอ้โห นี่นะคะ เราได้มาแล้วนะคะ มาเชเต้ที่เป็น skin up จากทางด้านของ Royal Pass A1 นั่นเอง ว้าว สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวินนี่กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปดูอะไรที่ว้าวมากๆเลย จากทางด้านของ Royal Pass A1 นะคะ นี่ อันนี้เลยนะคะทุกคน เจ้าดาบมาเชเต้อันนี้นั่นเองนะคะ เป็น skin up เนาะ นี่ เราจะอัปเกรดได้ยังไงนะ มาหาของอัปเกรดให้น้องก่อน นี่ไง เรามาสุ่มกันนะคะ 126 UC ต่อวันนะคะ อุ้ย เฮ้ย ได้5เลยเหรอ อุ้ย คุ้มมากนะ เอาดีๆ เพราะว่าถ้าอันเต็มมัน 568 ใช่ไหม หุย คุ้มมาก นี่นะคะ เพื่อนๆลองมาสุ่มได้นะ มันได้สูงสุดอยู่ที่ 10 เนาะ โอเค เมื่อกี้เราได้เศษท้ายมาเพิ่มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาอัพมาเชเต้กันเถอะ ว้าว สีเด่นขึ้นมากๆเลย แล้วก็มาอันนี้นะคะ ประกาศกันค่ะ ไม่รอช้านะคะ ฮ่า ในที่สุด skin up ของเราก็มีสักอย่างแล้วนะคะ ที่มีประกาศการฆ่านั่นเอง เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องลองใช้งานสักหน่อยแล้วสินะ ถ้ากดโหมดคลาสสิกทั่วไปเนี่ย มันจะดูใจร้ายกับเราไปนิดนึงเนาะ ไปหาน้องบอดกันดีกว่า เรามาลุ้นกันนะคะทุกคน ว่าการที่เราจะใช้มาเชเต้แบบที่เป็น skin up เนี่ย เราจะโดนบอทเก็บหรือเราจะได้เก็บบอทกันแน่นะ เราจะทำให้เจ้าบอทเนี่ยสู้คิดด้วยมาเชเต้ด้ามนี้ได้ไหมนะ มารอดูกันนะทุกคน เฮ้ <laughs> นี่ ตอนนี้เรามีปืนไว้ป้องกันตัว แล้วเราก็มีเสื้อเกราะมีหมวกมีกระเป๋าพร้อมแล้วไปหาบอทกันเถอะนะ เป็นอะไรที่เราไม่ต้องเดินหาเลยนะเจ้าดาบมาเชเต้เกิดมาก็มีเลย อุ้ยเฮียอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ น้อง อุ้ย อุ้ย อุ้ยคิวปิดเขาเท่ สงสัยเราต้องเอาไว้ซ้ำนั่นแหละ วิน้องยิงแรงจังเลยอะ ว้า ทำเพื่ออะไรอะดิ <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ตั้ง kill feed หนึ่งเลยนะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ เจ้า skin ดาบ Drakonbane ได้มาตั้ง kill หนึ่งน่ะ ขนาดไปตี bot นั้นเนี่ย น่ากลัวจังเลย แต่ kill feed อะเท่มากเลยนะ ว้า ถ้าได้ถึงตอนที่เอาไปเล่นจริงๆแล้วตีคนได้นะโอ้ ต้องเท่กว่านี้แน่เลย เฮ้ อย่าลืมนะคะทุกคน skin ดาบอัพสุดเท่ตรงนี้นะคะ หาได้ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เติมเปิด Royal Pass A1 นั่นเองเนาะ สามารถรับได้ที่นี่ได้เลยนะคะ สามารถเติมได้ที่เริ่มต้นได้เลยนะคะที่ 360 UC นั่นเอง เพราะว่าตรงนี้สามารถรับได้ในเลเวล 50 นั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกัน มาบุย ก่อนจากกันไปนะคะ ก็แวะสุ่มเกลือกันสักหน่อย 10 เหรียญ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  ทำไมให้เหรียญเดียวอะ โฮ ลาบาดู แลกชุดได้แล้วนะล่าสุดน่ะ ว้าว ทำไมเกลือจังเลยนะ เกลือเกลือ